ผู้ชม กัดไม่โดนนะ อื้อหือผู้ชม โอ้โห มันดักตรงนั้นพอดีเหยื่อตกนี่มันกัดเลยนะครับ โอ้โห ตีแม่นครับผู้ชม เชื่อ เป็นไง เป็นไง อ่าพุ่งมากัดเลย เชื่อแต้มครับสวยๆ หายไปไหนละ กัดยังไงของมันเนี่ย เรียบร้อยครับ ไซส์งามๆครับปลาช่อนนาน้ำท่วม หายากครับไซส์นี้เขื่อนอุบลรัตน์หนองบัวลำภูเก๋ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตกปลากันนะเยานะครับ ช่องตกปลาสำหรับทุกคน วันนี้ผมพาผู้ชมมาตกปลาช่อนครับเขื่อนอุบลรัตน์ ฝั่ง อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ น้ำขึ้นครับผู้ชมวันนี้ ชมดูหมายครับ หมายอย่างสวยเลยนะครับ หวังว่าน่าจะมีตัวนะครับวันนี้ ตอนนี้แปดโมงตรงนะครับ อุปกรณ์วันนี้ก็ เช่นเคยครับผู้ชม คันเซนคอย BASS X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวทสิบ สิบเจ็ด รอก DAIWA ZILLION สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสาย พี อี สอง สายหน้าสามสิบปอนด์นะครับฟลูโรคาร์บอน ไปครับผู้ชมไปลุยกัน อากาศวันนี้แดดแน่นอนผู้ชมไม่ต้องสืบนะครับ วันนี้ก็ลองใช้เหยื่อเล็กๆไปก่อนนะครับ กบยาง ตัวเล็กๆนะครับ เบ มันระแวง ตรงไหนมีตัวน่าจะขยับนะครับผู้ชม ตรงไหนขยับแล้วค่อย ย้ำๆในจุดนั้นนะครับ ว่าจะออกมาแต่เช้าแล้วนะผู้ชมสุดท้ายก็สายจนได้ ยังเงียบอยู่เลยครับ น่ามีตัวนะครับผู้ชม มีตัวขยับผู้ชมมีตัวขยับ กี้มีตัวขยับนะครับ ติดหญ้า กัดครับผม ดอนมาเลยแต้มแรก หมายแตกกันเลยทีเดียวผู้ชม โอ้ย ใส่ นิดเดียวผู้ชม นะตัวแรกเก็บไว้ก่อนครับ ดูผู้ชมดู เก็บไปที ปล่อยแล้วกันครับผู้ชมตัวมันเล็ก ปลาช่อนเขื่อนนะครับผู้ชม เนี่ยครับ ปลาช่อนเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ฝั่งอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับผู้ชม ตัวโตคนนี้ก่อน ไป เงียบนะครับทีนี้ โอ้ยกัดสามสี่ครั้งไม่ได้ตัวผู้ชม เป็นไง เป็นไง เอาจนได้ครับ โอ้ย ติดอะไรผู้ชม ไหนล่ะข้างหน้า ตื้อจนได้ครับผู้ชม จ้ะ แต้มที่สองครับ อีกแต้มครับผู้ชมใสสวยๆเลยครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับกัดกบยาง ตื้ออยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบไม้ครับ กัดไปประมาณ สี่ห้า ครั้งกว่าจะได้ตัว ทนความยั่วของเหยื่อไม่ไหวตามมากัดนะครับ ใส่งามๆกับปลาช่อน นาน้ำท่วมเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดหนองบัวลำภูโอเคครับ น้ำมันตื้นผู้ชม มีแต่ตัวเล็กๆไล่กัด ไม่โดน ไม่โดนอีก หายแตกเลย เอาละครับแต้ม ใส่ดีครับใส่ดีผู้ชม ปลาช่อนนาน้ำท่วมอีกแต้มครับผู้ชม ใส่กำลัง พอดีทำกับข้าวเลยนะครับ ปลาช่อน เขื่อนอุบลรัตน์นะครับช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับผู้ชม ปลาช่อนก็ขึ้นมาหากินตามชายน้ำตื้นนะครับ ส่งเหยื่อไป รอเล่นๆมาครับผู้ชม รอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็กัดเองครับถ้ามีตัว ใส่งามๆนะครับ โอเคครับ กัดไม่โดนนะเมื่อกี้ ตามออกมานะครับจาก ใต้ต้นไม้แต่ว่าไม่กัดนะเมื่อกี้ ขึ้นตามมาเลยนะ ชม โอ้โห มันดักตรงนั้นพอดีเหยื่อตกนี่มันกัดเลยนะครับ โอ้โห ตีแม่นครับผู้ชม เชื่อโอ้โหใส่ดีครับ แต้มที่รอคอยครับ อย่างน้อยๆก็ ห้าหกเจ็ดขีดแล้วครับ แต้มที่รอคอยครับผู้ชม ไซส์งามๆเลยครับตัวนี้น่าจะมีหกเจ็ดขีดครับ ส่งเหยื่อไปในเหยื่อตกเนี่ย เรียกว่ามันอ้าปากรับเหยื่อไว้เลยนะครับ ตกปุ๊บมันกระชาก โชคดีที่ได้ตัวครับ น่าจะอมลึกครับตัวนี้ ไซส์งามๆครับปลาช่อนนาน้ำท่วม หายากครับไซส์นี้เขื่อนอุบลรัตน์หนองบัวลำภูโอเคครับ ลองอีกสักไม้เผื่อมีคู่ครับผู้ชม ผู้ชม ที่เดิมเลยครับเมื่อกี้กัดเหมือนเดิมเลยครับ โอ้โหแต่ว่าตัวนี้ไซส์ เล็กลงครับ เชื่อโอ้โห อีกแต้มครับผู้ชม ปลาช่อนนาน้ำท่วมครับเขื่อนอุบลรัตน์หนองบัวลำพู นึกว่ามันจะมีตัวเดียวครับผู้ชม ก็เลยลองไปอีกครั้งครับที่เดิมกัดเหมือนเดิมเลยครับกัดแล้วก็ชาก ไซส์ก็กำลังดีเลยครับปลาช่อนนาน้ำท่วม โอ้จุดนี้ได้สองแต้มครับผู้ชม น่าจะมีหลายตัวครับเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บแล้วค่อยมาลุยกันต่อโอเคครับ พุ่งมากัดเลย เชื่อแต้มครับสวยๆแรงดี แต้มครับผู้ชม ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับสายงามๆ ตอนนี้ก็พุ่งมาชาร์จนะครับ ส่งสายแล้วก็วัดเรียบร้อยดีเลยครับ สายงามๆปลาช่อนนาน้ำท่วม เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็ตัวก็จะประมาณนี้ครับผู้ชม กำลังทำกับข้าวอร่อยกำลังหวานๆเลยนะครับ โอเคครับเราไปลุ้นแต้มต่อไปครับ โอ้โหเป็นคลื่นตามเลยนะครับผู้ชม ไม่ยอมกัดนะครับ ผู้ชมขึ้นน้ำ โคตรใหญ่เลย เป็นคลื่นตามมาเลยนะครับ จะมีกัดเหยื่อผู้ชม กัดครับผม ผู้ชม ว่าเรียบร้อยแล้ว กัดงามๆเลยครับ พุ่งมาชาร์จเลยนะครับเมื่อกี้ ใหม่ครับเอาใหม่ ไม่รู้ว่ามันจะกัดอีกหรือเปล่านะครับ เงียบเลยครับ ครั้งเดียวไม่แก้ตัวเลยชม เสียดายผู้ชม ลุยต่อครับ ปลาตกใจครับผู้ชมเมื่อกี้ โอ้ยผู้ชม ไม่ได้ครับ สายวิ่งนะครับเมื่อกี้ โอ้ถ้าวัดโดนเนี่ย นี่ปาดขีกก็ เอาไหมครับเอาไหม ยอมเอา หายไปไหนละ อะไรของมันเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้จนได้ครับผู้ชม ใสสวยๆเลยนะครับ อีกแต้มสวยๆครับผู้ชม ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับขึ้นทุกวันครับผู้ชม นานานักตกปลาก็เข้ามาตกปลากันเยอะครับช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่อน ชะโดชะโดนี่เยอะหน่อยครับผู้ชม ยังกลับมาเอาบุญนะครับวันนี้ โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นแต้มต่อไปครับ ดูแถวนี้ครับผู้ชม ปิวมาเลยครับ ปิวมาเลยอยู่ไหม หลุดผู้ชม ไปติดกิ่งไม้นะครับ ติดกอหญ้าเมื่อกี้ ปิวมาเลยนะเมื่อกี้ กัดไม่โดนผู้ชม ไม่อยู่ครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก หลุดผู้ชม โอ้ย วัดแรงเกินไปครับ ดู วัดแรงเกินไปครับเมื่อกี้ หลุดเลย อาจจะปากฉีกหรือเปล่าครับผู้ชม แม่ จะได้ ไซส์ดีอยู่ครับเมื่อกี้ ใหม่ครับเอาใหม่ เผื่อมันเหลือ โอ้โห ไม่เหลือเลยครับผู้ชม หลุดไปสองตัวเลยครับ ไปไหนแล้วผู้ชม ผู้ชม กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนกัดไม่โดน ไปไหนแล้ว ผู้ชม ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ไปไหนแล้ว ครับผู้ชมตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณเที่ยงครับแดดเริ่มร้อนนะครับ ปลาก็เริ่มไม่ค่อยกัดแล้วนะครับ ดูหมายผู้ชม ช่วงนี้นักตกปลาก็เยอะนะครับส่วนมากก็จะมาตกปลาชะโดกันนะครับตอนช่วงนี้กำลัง ครอกกำลังออกนะครับ นี่ก็ เรามาตกปลาช่อนนะครับก็ผลประกอบการก็ใช้ได้อยู่ครับผู้ชม หลายแต้มอยู่วันนี้ ใส่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากช่องไว้หน่อยนะครับตกปลากะน้าเยาว์ ช่องตกปลาสำหรับทุกๆคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ พบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ